อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย นี้เป็นจุดบริการให้เช่าห่วงยางนะครับ เยอะแยะมากมาย มีรถแอมบูเลนซ์ด้วยครับ ตรงนี้เป็นสะพานนะครับ เจ็ดสาวน้อย มีผู้คนมาเล่นน้ำกันเยอะนะครับ ตรงนี้เป็นหน่วย การแพทย์นะครับ ศูนย์กู้ภัย ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามภาคนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้จะเป็นจังหวัด สระบุรีนะครับภาคกลาง ข้ามสะพานไปฝั่งนู้นก็จะเป็นเขตของจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะเป็นภาคอีสาน นี่เป็นสะพานดงพญาเย็นนะครับ นี่ก็เล่นน้ำครับ เป็นน้ำตกที่เหมาะกับการเล่นน้ำมากครับ จะมีชั้น เอ่อเป็นลานหินกว้างๆนะครับแล้วก็ เหมาะเหมาะกับเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะครับ ยินดีต้อนรับสู่นครราชสีมาครับเพราะเราเดินผ่านตรงจุดนี้ไปก็คือ เราข้ามเขตมาจังหวัดนครราชสีมาแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งโคราชแล้วนะครับ นี่ก็นักท่องเที่ยวก็มาจับจอง ปูเสื่อนั่งแล้วก็เล่นน้ำกันนะครับ ร่มรื่นดีมากสถานที่กว้างขวาง น้ำตกเจ็ดสาวน้อย อันนี้เป็นต้นจำปีสิรินธรนะครับที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อย ต้นใหญ่มากครับ มีเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ เดินรอบ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตรนะครับ ถ้าเดินรอบหนึ่งรอบ ลมเลื่อนนะ มีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มีน้ำมีน้ำตกเป็นชั้นๆ สวยงามครับ มาน้ำ มีปลาด้วยครับ ตรงนี้มีบัวด้วยครับ บัวขาว ด้านล่างมีคนเล่นน้ำด้วย มีแอ่งสำหรับเล่นน้ำเป็นระยะระยะนะครับ ดงพญาเย็น สมัยก่อนเรียกว่าดงพญาไฟ เพราะว่าขึ้นชื่อด้วย ความอันตรายจากสิงสารสัตว์และก็ไข้ป่านะครับ ภายหลังจึงเปลี่ยนชื่อมาเป็นดงพญาเย็น ตรงนี้จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ เลาะเลียบลำธารน้ำตกไปเรื่อยๆนะครับ ลมรื่น
อ้าวแล้วน้ำที่จะไหลมาตรงนี้คือน้ำจากอะไร
แล้วน้ำน้ำฝนเนี่ยเวลาฝนตก นี่ก็ทำเป็นฝายชะลอน้ำ ลมพัดนะครับ ร่มรื่น อยู่ชิดลำธารไม่มีร้อนนะครับ เดินสบาย แล้วก็เผาวันเถาวัลย์นะครับ ตรงนี้เป็นตะกอง อ๋อ เป็นสัตว์ป่านะครับ คล้ายๆกิ้งก่า จะหาพบได้บริเวณนี้นะครับ แต่เรายังไม่เห็น เห็นแต่ตะกรวดนะครับ ตะกองยังไม่เคยเห็นเลย
แล้วเราจะเดินกลับทำไม
อันนี้เป็น ชุดสำหรับเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ
ใช่
คุณหนูมากๆเลยครับ
ไม่ใส่เด่นๆไงเผื่อเราหลงเขาจะหาเราเจอ
อืม อันนี้เป็นชั้นที่หกแล้วนะครับ ของน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ชื่อว่า มะฟอ สาวน้อยหก เป็นการตั้งชื่อตามชื่อของต้นไม้นะครับ อันนี้เราก็เดินศึกษาธรรมชาติ ไปเรื่อยๆนะครับ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย อันนี้เป็นสาวน้อยคนที่แปดนะครับ เดินนำหน้าเราไป อันนี้เราเดินมาสักพักหนึ่งก็ไปเจอรีสอร์ทนะครับ ฝั่งนครราชสีมานี่บางจุดที่สามารถออกโฉนดได้นะครับ มีรีสอร์ท มีร้านกาแฟ ร้านอาหาร เพลินทานนะครับตรงนี้ อันนี้เป็นชั้นที่เจ็ดนะครับ ชั้นสุดท้ายของน้ำตกเจ็ดสาวน้อย มะเดื่ออุทุมพรนะครับเป็นชื่อของ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยชั้นที่เจ็ดนะครับชั้นสุดท้าย อันนี้คือ ลำน้ำหมวกเหล็กนะครับ อันนี้เรา เดิน กลับอีกฝั่งหนึ่งนะครับของเส้นทางน้ำตก น้ำตกชั้นที่เจ็ดมะเดื่ออุทุมพรนะครับเรา ชมอีกฝั่งหนึ่งของ เอ่อรีสอร์ทนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นรีสอร์ทที่พักนะครับ นี่เป็นชั้นที่หก มะฟอ
ชั้นที่หก
ชั้นหก อันนี้เป็นน้ำตกชั้นที่ห้านะครับ ชื่อว่า มะแฟน แนะนำ
น้ำตก
แนะนำพูด เชิญชวนมาเที่ยวน้ำตก
นั่นคือน้ำตก คนเยอะ ไม่ต้องมา
อันนี้เป็นบริเวณชั้นที่สี่นะครับชื่อว่ายางนา ครับเพราะว่าตรงนี้มีต้นยางนาต้นใหญ่อยู่นะครับ ก็คือต้นนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมาะกับการเล่นน้ำตกอีกจุดหนึ่งนะครับ โอ้ข้างหน้าก็สวยงามครับ น้ำตกชั้นที่สามนะครับ ตรงนี้ชื่อว่าลำพูป่า เป็นชั้นๆเกาะแก่งสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็สวยครับ ส่วนต้นจำปีสิริธรอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้าม